สบายดีพี่น้องวันนี้มาพอกับ อินางชาแนลสัพเพเหระอีกแล้ว เข้าป่าอีกพี่น้องเอ้ยเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ฮะ มาหาเห็ดกับผู้สาว โอ้ เห็นหรือยัง มาได้โดนตืบเลยล่ะ แต่ว่า คาเขี่ยเห็ด <laughs> ใส่เห็นหรือยัง
พี่พี่พี่
โอ
สามดอกสามดอก
้ ปาดปาดเห็ดหน้ามองเห็ดขาวดินตัวนี้
เพ่เพ่เพ่ เฮ็ดนามองเฮ็ดขาวดิน
พี่น้องเอ้ยพูดอะพูดอะพูดอะ สองดอกเฮียงกันซบลบอย่างงามเลย
เปื่อยเบิด
นี่
ฝนตกห้ำ
นี่ดอกหนึ่ง อันนี้สองดอกโอ้คืออย่างงามเลยเห็ดหน้า หน้าหน้าแร่หน้าเศร้าหน้าหมองเนาะ ปาด เอาอีกแล้วมาเก็บเอาบัดนี้ อือหือ
เปื่อยเบิด
อันนี้เฮ็ดยังสัน
เฮ็ดหนางัว
นี่เป็นเขี่ยเห็ด มันเปื่อยเนาะ
เปื่อยฝนตก
มันเข้าล่ะ
เข่า
นี่สิได้กระหม่องกระตา มาให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำดู
เพิ่นคนไทย
ได้หลายหรือยัง
โอ้ยมันละเปื่อยเบิดถ้ามันบ่เปื่อยนี่ได้เต็มกระตาตัวโดนแล้ว
แม่ สาววันนี้คือหากินหมานแท้วะ ไปตาไปเอาเนี้ยไปเอาเกลืออยู่เนาะไปตาไปลูกเฮ็ดเมียอยู่เนาะ หากินหมานสาววันนี้พุ่นโจบมา <laughs> โจบมาเต็มมือ เบิ่งกระหม่องเพิ่นพี่น้อง อืม เอ
เอาตกไปใส่แล้วบัดนี้
อ ธรรมดาบ่ธรรมดาสาว
พี่สองดอกอยู่ที่นี่
อ๋อ เออสาวนี่หากินมาเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ได้ เห็นอีกแล้วบ่
เห็นอีกได้เห็นอีกแล้ว
ตาย
เพียเพียเพีย
กรีดป่าแต่ป้าดคือดอกงามเด้พี่น้องพุ่นดอกดอกบักใหญ่เลยพุ่นดอกอือหือสองดอก
เพียเพียเพียสองดอกผู้ โอ้ โห ผู้สองดอกอีผู้ผู้
สิได้
งามงามแห่งงาม
ป้าด พี่น้องเอ้ยพุ่นดอกพุ่นดอก
โอ้ยมาได้พี่น้องมาหาเห็ดน้ำกัน
แม่พุ่นดอก สาวอันคือหากินหมานแท้ พี่น้องเอ้ยพุ่นดอกพุ่นดอก โอ้ยอ่อนซ้อนเด้
เพีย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  เพีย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  แม่งาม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 
พุ่นดอกจะมาเต็มโจมือละสาวอันนี้ฮะ โหดเนาะ
สาวบ้านเพิ่นเด้อนี่หากินเก่งคืออย่างนี้
ปาด <laughs> ปาด
มาแต่ฝั่งซ้ายถูกไหม
อือหือ ตายตายตายสาวอันนี้ เป็นแต่เอาพี่ลูกเฮ็ดเมียอยู่ว่าสาวอันนี้เนาะ
เนี่ยอยู่ดอก
บ่ธรรมดาเด้อ
หากินกุ้มลูกกุ้มผัวอยู่เด้อนี่
อืม โอ้ยบ้าผู้ข้าเห็นว่าคือดอก เบิ่งแต่เป็นเท่าคือเจ้าของ โอ้
ที่น้ำมาส่วนดีมาแบบ
อย่าลืมเอาได้สองดอกหนุ่มนี่ค่ะเก็บเอาป้าเดี๋ยวนี้
โอ้คันรู้เสียนี่เนาะ เขาบ่เสียเนาะ
เอออย่าว่าดูเถอะ
ปวดเสียแล้วนี่
เขี่ยคือกันแล้วก็บ่เห็นโอ้ยเฮ็ดไปจากไหนพี่น้องเฮ็ดขาวดินนั่นนี่ มันเจ้าของเฮ็ดละดอกท่ออย่างขี้ร้ายกันเลย ขี้ร้ายคือคนเนาะโอ้ยเนาะ
ดอกหนุ่มต่ำก็ปวด
อืม อันนั้นผัดหนุ่มป่านเจ้าของอ่ะนะ เออ ตายผู้ข้านี่คือสิบ่ได้ บ่มาดอก
คนบ่เสีย ยายนี่บ่มาเสียว่ายายมาเสีย
กระตาเจ้าของ น่ะเห็นแล้วพี่น้องก็เห็นแล้ว
ว่าจำเอา
อืม
เฮ็ดตั้งเฮ็ดอันนั้นนะน้อยลกนี่เอา
อืม สองดอกสามดอก
หานี่
เงียงกันสบลบ
น้ำมาเข้าป่านี่แหละได้อยู่นี่แหละเข้ามาก็เป็นได้อยู่นี่แหละชุดก่อนค่ะ
อืม
เอ็มป่า
อืม
เอาดอกเดียวนี่แหละ
นี่เด้ หลังจากที่ย่างเมื่อยมาพี่น้องเอ้ย มาขอของดีบาดนี่ เฮ็ดละโงะขาวพี่น้อง ขาวจูนพูน อืม โอ้ยสะอ่อนอ่อนซ้อนคือสิงาม มันคือมีดอกเดียววะ เฮ็ดละโงะพี่น้องก็เฮ็ดละโงะ อดซ้อนหลายหาเบิ่ง ไข่มันก่อนเด้อ หาเกี่ยวเบิ่งไข่มันก่อนเด้อ อืม ขาว อืม ไม่รู้สิ เห็ดอะไรโอ้เห็ดปวกปวกเท่าโอ้ มันเห็ดเนี่ยขาวกลากอยู่ เป็นหมูอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดขาวดิบเนาะพูด เป็นโง่น โอ้ย อือหือ อือหือ บ่ธรรมดา หาอีกก่อนพี่น้องเลย เหนื่อยพี่น้องเลย ปวดปวดปวดเพื่อจะเห็น ดอกเห็ด ดอกเห็ดหน้าเล่ หน้าเล่หน้าหมอง ออกจากป่าหาเห็ดดอกมามาพอเห็ดเพาะพี่น้องเลย เห็ดเพาะเป็นง่วนเป็นง่วนอยู่พุ่น พุ่น พุ่น อือหือ อืม อืม พุ่น อือหือพุ่น พุ่น อือหือ อือหือ อืม อืมอืม อืม เดี๋ยวน้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ทั้งถ่ายทั้งเก็บ อืม อืม
มันมีแต่ที่อยู่เลย เน่าเบิด
อืม เน่า
เน่าบ่ลูก
เน่า
เน่าเบิด เป็นตกใส่บ่ เฮ็ดทันเลยเฒ่าเด้อ
อืม เฮ็ดหากระออกใช่ไหม
อืม เน่าเฒ่าเด้อมันก็ มันก็
อืมถือพระ
หันละ
เออ พระถือ อืม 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 เบิ่งผลงาน กองอิเละ กองอิเละเฮ็ดโพพี่น้อง กองอิเละโหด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 เฮ็ดโพเดี๋ยว อดสดเด้ เฮ้ย ผลงานเข้า ป่าหาเฮ็ดมือนี่จักเฮ็ด จักเฮ็ดเพาะ กูล่ะ โคตรหน้ามุมหน้าเมียมหน้าหมองหน้าแล่ <laughs> สารพัดเฮ็ดได้หลายขนาด
หาหาคนเดียวบ่นี่
โอ้ยหลายยายยายก็หา กับผู้สาวเนี่ยผู้หนึ่ง รวมกัน สามสี่กระตาโอ้ยแต่โอ้ยโอ้ยอดซอยพี่น้องเอ้ยสำหรับวันนี้ก็พอสนิทก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายสบายดี
ลงไปยังมาสิยาก
เออ